ตอนนี้อยู่ที่ร้านแก้วกระเพราปู มากินอาหารเที่ยงกับ
เราได้โต๊ะนี้ดีไม่กดดันมาก
มามา
ถ้าโต๊ะริมๆไม่กดดันคนมายืนรอ
ป้าป้า
และก็ป้าปา
ใช่
แล้วก็
แบน
แฟน
Driver driver
จะเป็น driver ให้ได้
driver
จะไม่ no you ไม่ใช่ driver you คือ husband husband
ระเบียงรอ
เขาก็มีจุดขายเขาเลยนะ
อาหารมาส่งแล้ว แม่ก็ตักแล้วเรียบร้อย กะเพรา
ผักก็ไม่เหมือนเขาหรอก
อันนี้ก็ ไข่เจียวปูเอาเลย เอา ปลาหมึกทอดกระเทียม
เลือดดี
แม่บอกว่าอร่อย
เราได้ครบแล้วใช่ไหมเป็ด
เหลือต้มยำ
ไม่ยำอีกเหรอ
เมนูต่อไป
โอ้
ตามโปรแกรมนะคะ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จค่ะ เราก็จะมาคาเฟ่ซึ่งเป็นร้านที่อยู่แถวเขาพระตำหนักนะคะ เพสซี่ก็มีโอกาสได้มาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่ารอบนี้ก็คือว่าจะพาพ่อกับแม่เนี่ยมาดูบรรยากาศอีกทีนึง หลายร้านบางทีคนเยอะ แล้วก็จะพยายามเลือกร้านที่ ผู้สูงอายุเนี่ยพอที่จะนั่งได้แล้วก็ มี วิวที่ เรามองว่าโอเคมันก็พาโนรามาในระดับหนึ่ง ซึ่ง ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเพชซี่ก็จะออกมาให้ดูบรรยากาศ ด้วยความที่พื้นที่เนี้ยเขาก็จะยังมีจุดที่ เรามองเห็นทะเลได้ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็จะมีที่นั่งที่เป็น outdoor ด้านนอกสำหรับใครที่ ไม่ชอบแอร์มากหรืออยากสัมผัสวิว แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็จะ มีความขี้ร้อนหน่อยๆ ก็จะเข้ามานั่งข้างใน แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เครื่องดื่มก็จะมี กาแฟที่แม่สั่งก็จะมีกาแฟเย็น แล้วก็มีเอสเปรสโซ่นะคะ มีลาเต้ ก็ เนี่ยแหละค่ะ คือ จะมี มุมที่อยากจะเอามาแบ่งปันให้ก็คือจะเป็นบาร์กาแฟลักษณะการตกแต่งบาร์กาแฟของแต่ละร้านเนี่ย ก็คือจะไม่เหมือนกัน ที่ บริเวณเขาพระตำหนักแทบจะเป็นเส้นเลยนะ จุดที่มีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟอยู่เนี่ยเขาจะอยู่ค่อนข้างเรียงตัวแบบติดๆกันเลย บางร้านก็จะมีการเทเป็นลายลาเต้อาร์ตหรือว่าเป็นลายลวดลาย แต่ว่าเมนูเนี้ยเพชซี่ดูแล้วน่าจะเป็นโกโก้ร้อน และเขาก็เป็นการเทลายแบบดอกทิวลิป ก็จะมีความสวยงาม สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของลวดลาย จริงๆการเทลายเนี่ยมันเหมือนการคนนม เพื่อให้มันเข้ากับเครื่องดื่มเพิ่มมากขึ้น ก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมเพิ่มมากขึ้น แม่ก็ กินตัวเอสเปรสโซ่เย็นส่วนพ่อเนี่ยก็จะเป็นตัวโกโก้ร้อนนะคะ บรรยากาศเนี่ยเขาก็จะนั่งได้ ถ้ามันไม่ร้อนมากเขาก็จะนั่งได้แบบยาวๆหน่อย ส่วน ความที่ว่าพ่อเนี่ยเขาก็จะชอบมี แบบอยากจะกินขนมเพิ่มอย่างเงี้ย
เป็นไงแม่กาแฟ
เราก็เดี๋ยวดูเค้กมาเพิ่มให้ แต่ว่า แม่เนี่ยเขาก็จะกินได้นิดๆหน่อยๆอ่ะ แต่ที่เหลือก็บางทีเขาก็กินหมดกินไม่หมดนะ ก่อนที่จะกลับออกไปเนี่ย เดี๋ยวมื้อเย็นเนี่ยเพชซี่จะ ไปกิน อาหารทะเลต่ออีกร้านหนึ่ง เดี๋ยวจะรีวิวให้ ดูด้วยในคลิปนี้นะคะ บรรยากาศโดยรวมเนี่ย ก็คร่าวๆก็คือข้างในที่เป็นห้องแอร์จะมีอยู่โซนอื่นเหมือนกันก็คือ จุดเนี้ยก็คือพอห้องนอนห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เข้าค่อนข้างที่จะ มีความสะดวกนะ ก็ดูเอาละกันว่าเพชซี่ไปที่ร้านไหนนะคะ เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าประภาคารตรงที่พัทยา
อันนี้กำลังถ่ายคลิปวิดีโอ
พอดีเราลงมาจากเขาพระตำหนักเนี่ยก็จะมีจุดเนี้ยที่พี่แม็กบอกว่า ยังไม่เคยมาเดี๋ยวลองแวะกันมาละกัน พ่อกับแม่เขาก็มาเก็บภาพ แต่ว่าดูบรรยากาศเห็นไหมว่ามันจะมีความมืดครึ้ม คือฝนเหมือนกำลังจะมาละ
ข้างหลังเป็นถังขยะเดี๋ยวหลบให้
ก็ อันนี้จะเป็น ภาพบรรยากาศโดยรวม
อ้าวเข้าไปเลย
แต่ว่ายังไม่จบอย่างเท่านี้นะ ทริปนี้ยังจะ ต่อไปอีกนะคะ
เหมือนเขาสร้างแล้วมันไม่สุดเนาะ มันต้องมาสุดตรงนี้ไหม มันไม่สุดอะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านปูเป็นนะคะ มากินข้าว กับพ่อกับแม่ นี่แม่ก็ ดูเมนูส่วนพ่อก็ดูเมนู คู่เลยบรรยากาศในร้านก็จะมีความวุ่นวายเพราะว่าเป็นวันหยุด ซึ่ง จุดในการจองคิวเนี่ย อันดับแรกเลยต้องไปรับบัตรคิวก่อน แล้วก็รอเขาเรียกคิวถึงจะมานั่ง ได้แล้วก็เลือกเมนู อย่างเงี้ยนะ ก็เปิดเมนูเลือกก็แล้วแต่ว่าจะกินเมนูไหน แม่ก็เลือกเมนูไป มีหลากหลาย ส่วนพี่แม็กก็เอาน้ำแข็งใส่ให้เอวนี่นะคะ ด้านนู้นเลย คนเยอะมากนะ คือเป็นจุดที่เขาจะมารับบัตรคิว แล้วก็บรรยากาศโดยรอบใกล้ๆปูเป็นก็ประมาณนี้นะคะ ในวันที่ เดี๋ยวเรารออาหารว่าจะมีอะไรมาส่งฮะ
อยู่บนแท่ง โอ้ เคียง
เป็นไง โอเคเหรอ ฮะ
แม่หัวร้านเราไปกิน
ที่ไหน โอโอ นี่มาส่งแบบว่ารวดเร็วมาก มาแล้วปลากระพง
ตอนนี้เมนูอาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็กำลังจะเริ่มกินกันแล้ว นี่ก็เป็นทริปค่ะสำหรับพาพ่อกับแม่มาเที่ยวที่พัทยานะคะ ก็ใครที่เข้ามาดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Pezzy Trip ไว้นะคะ เดี๋ยว Pezzy จะไปไหนหรือว่า มีทริปไหนก็จะได้เด้งเตือนให้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้นะคะ